สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ How to Heng Podcast Podcast ที่รวบรวมวิธีเฮงต่างๆ ที่จะช่วยให้คุณเก่งได้อย่างรวดเร็วกับดิฉัน Miss Heng หนึ่งในสมาชิกครอบครัวเฮงค่ะ จากสถานการณ์เรื่องโรคระบาดในตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ที่ดูยังไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นและทำให้ใครหลายคนเป็นกังวล และต้องคอยติดตามข่าวสารอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนั้น คงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นกับตัวเองอย่างแน่นอนใช่ไหมคะ แต่ในเมื่อเราไม่สามารถควบคุมปัจจัยภายนอกได้ เราก็ต้องกลับมาควบคุมดูแลปัจจัยภายในที่เราสามารถควบคุมได้ เช่นการดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเอง ให้มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง โดยใช้หลักพื้นฐานง่ายๆก็คือการกินอาหารให้ถูกหลักโภชนาการ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ด้วยความรักและความห่วงใยในสุขภาพของคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ วันนี้มิสเฮงก็มีแนวทางการกินอาหารให้ถูกหลักโภชนาการ เพื่อสุขภาพที่ดี แล้วก็วิธีเฮงเกี่ยวกับการกิน ว่ากินอย่างไรให้เฮงมาฝากกันด้วยนะคะ มาฟังแนวทางการกินอาหารให้ถูกหลักโภชนาการเพื่อสุขภาพที่ดีกันเลยนะคะ มีด้วยกัน 9 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 กินอาหารให้ครบ 5 หมู่ แต่ละหมู่ให้มีความหลากหลาย และหมั่นดูแลเรื่องของน้ำหนักตัวให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานด้วยนะคะ ข้อที่ 2 กินข้าวเป็นอาหารหลัก สลับอาหารประเภทแป้งอื่นๆเป็นบางมื้อค่ะ ข้อที่ 3 กินพืชผักให้มากและกินผลไม้เป็นประจำค่ะ ข้อที่ 4 กินปลา เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ไข่ และถั่วเมล็ดแห้งเป็นประจำค่ะ ข้อที่ 5 ดื่มนมให้เหมาะสมตามวัยค่ะ ข้อที่ 6 กินอาหารที่มีไขมันและน้ำมันแต่พอควรค่ะ ข้อที่ 7 หลีกเลี่ยงการกินอาหารที่มีรสหวานจัดและเค็มจัดค่ะ ข้อที่ 8 กินอาหารสะอาดปราศจากการปนเปื้อนค่ะ และข้อที่ 9 งดหรือลดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ค่ะ เมื่อรู้แนวทางในการกินอาหารให้ถูกต้องตามหลักโภชนาการแล้ว ต่อไปเรามาฟังวิธีเฮงเกี่ยวกับการกินเลยนะคะ ว่ากินอย่างไรให้เฮง วันนี้เป็นการเลือกกินอาหารให้เหมาะกับธาตุค่ะ ตามหลักการแพทย์แผนจีนที่เกี่ยวกับธาตุ5ธาตุ คือธาตุไม้ ธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุทอง และธาตุน้ำ ซึ่งก็เป็นอีกวิธีที่จะช่วยปรับสมดุลของร่างกายให้ปกติ และมีสุขภาพดีค่ะ รายละเอียดของแต่ละธาตุมีดังนี้นะคะ ธาตุไม้มีลักษณะพิเศษคือ เกิดใหม่ได้ เจริญเติบโตได้ และอ่อนนุ่ม อวัยวะที่เกี่ยวกับธาตุไม้ ได้แก่ ตับ ถุงน้ำดี สำหรับอาหารที่เป็นกลุ่มธาตุไม้ก็คือ พืชผักผลไม้ที่มีสีเขียว และอาหารที่มีรสเปรี้ยว เช่น ผักใบเขียวต่างๆ บรอกโคลี กะหล่ำปี กุ้ยช่าย ผักกาด ผักบุ้ง บวบ มะนาว อะโวคาโด กีวี แอปเปิ้ลเขียว องุ่นเขียว น้ำส้มสายชู อาหารดอง อาหารปรุงแต่งกลิ่น สี รสที่ผิดธรรมชาติ เป็นต้นค่ะ ธาตุไฟ มีลักษณะพิเศษคือ ร้อน อวัยวะที่เกี่ยวกับธาตุไฟ ได้แก่ หัวใจ ลำไส้เล็ก สำหรับอาหารที่เป็นกลุ่มธาตุไฟ ก็คือ พืชผักผลไม้ที่มีสีแดง และอาหารที่มีรสขมค่ะ เช่น ถั่วแดง แครอท มะระ มะเขือเทศ แตงโม แอปเปิลแดง องุ่นแดง ทับทิม เป็นต้นค่ะ ธาตุดิน มีลักษณะพิเศษคือ ให้กำเนิดแก่สรรพสิ่ง อวัยวะที่เกี่ยวกับธาตุดิน ได้แก่ ม้าม กระเพาะอาหาร สำหรับอาหารที่เป็นกลุ่มธาตุดินนะคะ ก็คือ พืชผักผลไม้ที่มีสีเหลือง และอาหารที่มีรสหวานค่ะ เช่น ผลไม้ที่สุก มะละกอสุก มะม่วงสุก กล้วยสุก สับปะรด อาหารที่มีกากใย อาหารประเภทโปรตีน อาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ข้าวเจ้า ข้าวโอ๊ต ข้าวโพด มันฝรั่ง ลูกเดือย ถั่วเหลือง ฟักทองค่ะ ธาตุทองมีลักษณะพิเศษคือ สะอาด บริสุทธิ์ และมีความสามารถในการดูดซับได้ดี อวัยวะที่เกี่ยวกับธาตุทองได้แก่ ปอด ลำไส้ใหญ่ สำหรับอาหารที่เป็นกลุ่มธาตุทองก็คือ พืชผักผลไม้ที่มีสีขาว และอาหารที่มีรสเผ็ด เช่น เห็ดที่มีสีขาว เห็ดนางฟ้า เห็ดหูหนูขาว หัวไชเท้า ขิง ข่า กล้วย สาลี่ เครื่องปรุงแต่งรส เป็นต้นนะคะ และธาตุสุดท้ายนะคะ ธาตุน้ำ มีลักษณะพิเศษคือ ทำให้เกิดความชุ่มชื้น และไหลลงสู่ที่ต่ำ อวัยวะที่เกี่ยวกับธาตุน้ำ ได้แก่ ไต กระเพาะปัสสาวะ สำหรับอาหารที่เป็นกลุ่มธาตุน้ำก็คือ พืชผักผลไม้ที่มีสีดำ และอาหารที่มีรสเค็มค่ะ เช่น งาดำ ถั่วดำ เห็ดหูหนูดำ ลูกไหน องุ่นดำ หัวบีทรูท เกลือ ซีอิ๊ว อาหารทะเล อาหารที่หมักเป็นต้นนะคะ สำหรับการเลือกกินอาหารตามกลุ่มธาตุใดใน 5 ธาตุนั้นนะคะ ก็มีวิธีการเลือกดังนี้ค่ะ 1. เลือกกินอาหารตามธาตุดิถีของตนเอง โดยการหาธาตุดิถีของตนเองนั้น สามารถเข้าไป search หาใน Google ได้จากเว็บไซต์ดวงจีนทั่วไปนะคะ ที่มีการคำนวณดิถีให้ หรือเลือกกินอาหารตามปีนักษัตริย์ที่เกิด เช่น คนที่เกิดปีขาลและปีเถาะ เลือกกินอาหารตามกลุ่มธาตุไม้ค่ะ คนที่เกิดปีมะเสงและปีมะเมีย เลือกกินอาหารตามกลุ่มธาตุไฟค่ะ คนที่เกิดปีฉลู ปีมะโรง ปีมะแม และปีจอ เลือกกินอาหารตามกลุ่มธาตุดินค่ะ คนที่เกิดปีวอกและปีละกา เลือกกินอาหารตามกลุ่มธาตุทองค่ะ และคนที่เกิดปีชวดและปีกุล เลือกกินอาหารตามกลุ่มธาตุน้ำค่ะ 2. เลือกกินอาหารเพื่อปรับสมดุลธาตุในร่างกาย ด้วยการกินอาหารในกลุ่มธาตุที่ต้องการเสริม และเพิ่มธาตุนั้นให้กับร่างกาย หรือการลดหรืองดการกินอาหารในกลุ่มธาตุที่ร่างกายต้องการถ่ายเท หรือลดปริมาณธาตุนั้นนะคะ ซึ่งในกรณีนี้นะคะ ต้องปรึกษาซินแสผู้เชี่ยวชาญ เพื่อดูความสมดุลของธาตุในดวงของคุณ ว่าดวงของคุณต้องปรับเพิ่มหรือลดธาตุใด เพื่อให้ธาตุในดวงของคุณสมดุลกันนะคะ และเมื่อร่างกายสมดุลแล้ว สุขภาพของคุณก็จะแข็งแรง สามารถทำงานต่างๆได้ดีค่ะ จะเห็นได้ว่าการกินอาหารให้เฮง ให้เหมาะกับธาตุของคุณนั้นไม่ยาก เรียบง่าย และทำได้ทันทีเลยใช่ไหมคะ สุดท้ายนี้ขอให้คุณเลือกกินอาหารให้เหมาะสมกับร่างกาย กินในปริมาณที่พอเหมาะ และถ้าจะให้ดีมากยิ่งขึ้นไปอีก คุณจะต้องจัดการเรื่องของการออกกำลังกาย และเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนควบคู่ไปด้วยนะคะ ซึ่งใน EP ต่อๆไป How to Heng Podcast ของเราก็จะนำเรื่องนี้มาบอกต่อกันค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ